เห็นนะ ลองดูซิตรงนี้ลอยไหม เอาว้าวไหม พอเห็นไหม โอ้นี่ไงเขาลอยขึ้นไปบนนี้แล้ว ถนน หายขึ้นไปในท้องฟ้าแล้ว เห็นนะครับเราดูบรรยากาศ ต่อไปนิดหนึ่งว่า เป็นอย่างไร ว้าวสวยทีเดียว อ๋อแม่น้ำเลย สวย เห็นไหมครับ สวยงาม เลยเตาตาก ดูบรรยากาศบ้านเลยเตาตาก นะครับเป็นเช่นไร ถนนหมายเลข3ไหมเนาะ ว้าวแหละ โอ้สวย สวยไกลๆ สวยครับ ว้าว โอเคเรามีมุมกาแฟสด อยู่ จุดหนึ่งกาแฟ มุมกาแฟสด
นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างใต้ นะ กางเต็นท์ได้ไหมเนาะ สวยทีเดียว
นี่ห้องน้ำอยู่ล่าง
สวนนี่ในอนาคตข้างหน้าเนาะ ถ้าโตแล้วก็สวยมาก ประมาณนี้เลย พอเห็นบรรยากาศ ต้นนี้ก็สวย ขณะนี้เวลา 13:25 น.นะครับไปอีกสักพักหนึ่ง เราคงเข้าเมืองเพชรบูรณ์ อันนี้ก็มีที่โลชิงช้าอยู่ นี่ก็เป็นบ้านพัก สวย ที่เราอยู่ตรงด้านนู้นน่ะ นั่นน่ะ จุดชมวิวที่มองดูมุมคล้ายๆภูชี้ฟ้า ประมาณนั้นนะครับ ดู เราขึ้นมาเส้นนี้ นะ2016แล้วเราก็จะไปทางนี้ นะอันนี้เป็นจุดชนแดน ถนนลอยฟ้าเขาก็เริ่มจากตรงนี้ นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใจอะไรอยู่เนาะ ยังไม่ขยับเลย ดูสิ เธอสนใจอะไรของเธออยู่ ดูสิ เพลิดเพลิน จำเริญใจ นะอันนี้บ้านนี้ เปิดบริการ หัวละ100เอง นะ ไปสัมผัสบรรยากาศ ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ ที่ร้านกาแฟเค้ก ฮิว โอ้มีรถใหญ่เข้ามาเส้นนี้ด้วยเหรอ พ่วงหลบเข้ามาทางนี้ด้วย ชมคลิปนี้เราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใส่สิกติ้งตริงช่อง SansonYouTube ชอบเที่ยวไปเรื่อยๆด้วยนะครับ
ในว่าถนนลอยฟ้า เริ่มจากนี่คือถนนลอยฟ้า นะครับ มุมที่เขากำลังบันทึกกันอยู่มุมนี้ก็ อีกจุดหนึ่ง นะตรงนี้ เขาเรียกถนนลอยฟ้าชัดเจนมากหนึ่งเห็นลองดู
เนี่ยถนนลอยฟ้า อืม
ถนนลอยฟ้า
ฮะบรรยากาศถนนลอยฟ้า สวยนะครับ แต่ละคนก็มา สัมผัสก็มีมุมกาแฟ มุมนู้นก็มีมุมกาแฟ แล้วก็มีป้ายถนนลอยฟ้าแล้วก็ ชิงช้า ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหม ป้ายกลับหลังหน่อยนะ เขาเรียกถนนลอยฟ้า โอเคนะครับ
โอเคนะครับจุดชมวิว ถนนลอยฟ้า เป็นบรรยากาศ ลอยตรงไหนบ้าง เอาแล้วนะโอเคนะ ลองดูซิตรงนี้ลอยไหม เอาว้าวไหม พอเห็นไหม โอ้นี่ไงเขาลอยขึ้นไปบนนี้แล้ว ถนน หายขึ้นไปในท้องฟ้าแล้วว้าว โอ้บริการนี้ มีเยอะมากเลย นะครับ ว้าว สวย สวยทีเดียว ว้าวว้าว เอาละครับเรากำลังจะเข้าเขต อะไรเอ่ยลงเขาสามหลวงเกียร์ตั้ม นะครับ โอ้เราเข้าเพชรบูรณ์แล้วนะ
อืม
เส้นนี้
อ๋อแค่นั้นน่ะเหรอลอยฟ้า
จับจุดเพชรบูรณ์ นะครับ
หูอื้อนะ
ว้าวโค้งนี้สวย นะตอนนี้มันลอยต่ำนะ ว้าบหายไปเลย แต่มันลอยต่ำมันไม่ได้ลอยขึ้นฟ้าลอยลงดินว้าวสวย
อืมเหมือนตัวเอสเลยนะ
สวยนะสวยนะเขาเป็น background สวยมาก
อืม
ว้าวเลย
โอ้ลมแรง
โอ้โหลมดี ว้าวโอ้สวยงามสวยงาม ว้าวธรรมชาติธรรมชาติ นะครับมีกาแฟเป็นระยะ ว้าว ว้าวนี่สวยนะ โอ้โหสวยมากสวยมากสวยมาก สุดยอด ว้าว
ต้นมะขามก็ปลูกมะขามนะพ่อเนาะเนี่ย
ว้าวตอนนี้โค้ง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  โอ้ยโค้งหายไปแล้ว ว้าว
มะขามเต็มเลยนะมะขาม
ขับเพลินนะครับเส้นนี้ ว้าว นะฮะว้าว ใช้ได้อ่ะสวยอ่ะ โอเลย2016เส้นนี้2016นะครับ สวยงาม โอเค ก็มีบ้านเป็นระยะ นะช้างป่าคงไม่มาแล้วล่ะคงกลายเป็นบ้าน นะครับ ว้า
วันนี้ตากข้าว
ว โอ้โอ้ บ้านเล็กๆนะครับเป็นระยะระยะนี่เขียนว่าอะไร บ้านตาดขาหล่มเก่า
เพชรบูรณ์
หล่มเก่านะครับ ว้าวอันนี้ก็ปลูกข้าวโพด ตากข้าวโพด โอเคนะครับดูสวยงามสลับนะฮะขึ้นเขาลงเขา บรรยากาศดีมากวันนี้กำลังจะขึ้น นะ โอ้ พันธาพัฒนาว้าว เราขึ้นแล้วนะ มันลอยไหลลอยเหลือเกินฟืด นี่อีกหนึ่งบรรยากาศโอเคนะตอนหน้าฝน สิ่งนี้ก็คึกคักนะเรามีเพื่อนร่วมทางเยอะ โอเคแล้วขึ้นดอยอีกดอยนึง แล้วก็คงจะลงลงลงขึ้นขึ้น จักรยาน ว้าวว้าว โอเค สวนข้าวโพด 2016วิ่งอีกประมาณ12 กิโล โดยประมาณนะครับ สวย โอ้บรรยากาศดี ทางสวยอ่ะขอบันทึกไปฝากท่านผู้ชมหน่อย นะได้ช่วยกัน ชมให้โอกาสคนที่ก็อาจจะยังไม่ได้มา จะได้ศึกษาเส้นทางและก็มาเที่ยวชม นะครับ ทางดีขับขึ้นลงตลอดไม่ง่วง โค้งเนี่ยซิกแซกซิกแซก นะสวยงามทีเดียว วิวสองข้างทางก็สวยแต่ท้ายมุมนี้มันเหมือนเป็นสันเขา มองนั่นเลย น้องๆแม่ฮ่องสอนไหม โอ้สวย แม่ว่าเสียงอะไรมาดังว้าว ก็มีบ้านเป็นระยะ โอ้ว้ากกกล้วย นวล โอเคนะครับ นะวังสะพุงหล่มเก่า โอเคนะครับชมคลิปนี้เราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กริ๊งกริ๊งช่องสันสนคนชอบเที่ยว ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ผ่านมา เห็นไหมฮะคดเคี้ยวมากเลย มีขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวเราจะไปอย่างเงี้ย ไปเชื่อม หมายเลข12นะตรงนี้ นะหมายเลข12เอ้ยไม่ใช่21นะครับโทษที ผิดนะครับประมาณนั้นนะครับ